กริชรามันห์มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน มีต้นกำเนิดเมื่อ สองร้อยถึงสามร้อย ปีก่อน โดยเจ้าเมืองรามันประสงค์ให้มีกริชเป็นอาวุธคู่บ้านคู่เมือง จึงได้เชิญช่างทำกริชจากอินโดนีเซียมาทำกริชที่เมืองรามัน และสืบทอดมาจนปัจจุบัน โดยกริชรามันห์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีด้ามเป็นรูปนกพังกะ บ่งบอกถึงความสูงศักดิ์ของผู้ครอบครอง ปัจจุบันเป็นศาสตราภรณ์และศาสตราวุธที่สวมใส่และใช้ในวันสำคัญ
แรงบันดาลใจนะฮะที่เราจัดตั้งกลุ่ม ที่ ตะละลอเนี่ยเพราะตะละลอเนี่ยเป็นแหล่งทำกริชมาตั้งแต่โบราณโบราณซึ่งมีดารุลอาติกใช่ไหมและก็มีประวัติความเป็นมาเขามีกูโบตะมันซีมีกูโบช่างตีเหล็กมีอะไรต่ออะไรอ่าเป็นเป็นหลักฐานนั่นนะฮะ เราเราก็มีเกิดจิตสำนึกว่าเอ๊ะ ถ้าเราทำกริช ใหม่ขึ้นมานี่น่าจะขายได้นะ เราก็ทดลองทำทดลองทำกริชโอ้ขายได้ ขายได้สองร้อยบาทเล่มนะสองร้อยบาทก็ขึ้นมาสี่ร้อยบาทแปดร้อยบาทพันบาทพอเขาชาวบ้านเขาเห็นว่าโอ้กริชนี่ขายได้นะฮะนอกจากที่เรามากรีดยางเช้าๆแล้วเสร็จจากกรีดกรีดยางแล้วเราก็มาทำกริชเป็นเป็นอะไรรายได้เสริมมา
กว่าจะมาเป็นกริชรามันห์ที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างที่ทุกท่านได้เห็น ต้องใช้อุปกรณ์ เครื่องมือที่หลากหลาย การทำฝักกริชก็ต้องเลือกไม้ที่มีลายในตัว หรือเรียกว่าไม้ลายเสือ สำหรับขั้นตอนการทำกริชนั้น ช่างจะต้องเตรียมความพร้อมร่างกาย โดยใช้ค้อนทุบกาบมะพร้าว เพื่อเป็นการบริหารมือ
อ่าแล้วก็ เราก็จะได้ออกกำลังกาย แขนของเรา อ่าแล้วก็นิ้วมือ อ่าของเราก็มาฉีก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 อ่าก็ก็เสมือนว่าเราออกกำลังกาย
จากนั้นนำกาบมะพร้าวไปเป็นเชื้อเพลิงในการจุดเตา เมื่อเตาร้อน นำเหล็กที่ทำชิ้นงานใส่ในเตาประมาณ ห้า นาที จากนั้นนำมาตีขึ้นรูป แล้วนำมาเจีย และใช้ตะไบมาขัดตกแต่งให้ได้แบบตามที่ต้องการ
เราเราตีให้ให้ไอ้ขมองที่ติดอะไรนะมันหลุดออกไปก่อนอ่าเราก็จะตีคดเป็นหลุม ไม่งั้น เราตียาก สมัยโบราณเขาก็ไม่ไม่มีเจีย ไฟฟ้าเนี่ยเจียหัวหมูไม่มีฮะ ไม่มีเขาใช้ตะไบเล็กๆบางๆมา มาขัดให้ได้รูปทรงที่ต้องการครับ
การแกะหัวกริชจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ เพราะต้องใช้สมาธิและความประณีต ราคาขึ้นอยู่กับขนาดและรูปแบบความยากง่าย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ กลุ่มกริชรามัน ตำบลตะโลหะลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา โทร ศูนย์ แปด หก สอง เก้า เก้า สาม สี่ หนึ่ง สาม จังหวัดยะลา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลา